วิธีตัดต่อวิดีโอที่ถ่ายจากกล้อง 360 นะครับ ใน Final Cut Pro ทำอย่างไร เดี๋ยววันนี้มาแชร์เรื่องนี้กันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คุณคงจะทราบแล้วว่ากล้อง 360 เนี่ยมันถ่ายได้รอบตัว 360 ทั้งบนฟ้าอากาศอะไรต่ออะไรพวกนี้ถ่ายได้หมดเลยนะครับ วิธีที่คุณจะมาตัดต่อนะครับ basic เลยไอเดียอันแรกเลยก็คือคุณสามารถจะตัดต่อในแอปพลิเคชันของ insta 360 นี้ก็ได้นะครับ ถ้าคุณใช้รุ่นนี้นะ insta 360 หรือถ้าคุณใช้ GoPro เขาก็จะมีแอปให้คุณสามารถตัดต่อนะครับ กล้องพวกนี้ footage ที่คุณถ่ายจากกล้องพวกนี้ในแอปพลิเคชันเขาเลย ซึ่งมันก็จะยากไม่ยากอะไรมากนะครับ มันก็จะง่ายๆนะครับ แต่ว่าคุณที่ตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรมอื่นๆอยู่นะครับ จะทำยังไงมันจะวุ่นวายไหมเอาวันนี้ผมมาแชร์ตัดต่อใน Final Cut Pro นะครับ ด้วยภาพที่ถ่ายจากกล้องตัวนี้มานะครับ แต่โปรแกรมอื่นๆ นอกจาก Final Cut Pro Basic Idea เดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าปุ่มที่กดหรืออะไรพวกนี้มันอาจจะอยู่กันคนละที่แค่นั้นเองนะครับลองเข้ามาชม ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เปิดแอปพลิเคชันของ insta 360 เข้ามาก่อนนะครับ แล้วคุณก็ต้องโหลดไฟล์วิดีโอเข้ามานะครับ คุณก็ไปเลือกโฟลเดอร์นะครับ อันนี้ถือว่า shortcut อันนี้ถือว่า basic คุณน่าจะเข้าใจหมดแล้วว่าเอาไฟล์ลงคอมพิวเตอร์อะไรยังไง ก็แค่เอา SD card ใส่ลงไป โหลดลงไปในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ไปเลือกไฟล์นั้นมา พอคุณได้ไฟล์นั้นมาแล้วเนี่ย คุณจะเห็นว่าข้างในเนี้ยในโปรแกรมของ insta 360 เนี่ยคุณสามารถจะตัดต่อได้นะครับ แต่เป็นโปรแกรมของเขา คุณสามารถจะดูได้ 360 องศาเลย อันนี้ผมไปถ่ายที่วัดไทยลอสแอนเจลิสมานะครับ นี่จะเห็น อันนี้คนถือไม้อยู่ เห็นเงาไม้นะครับ แต่ว่ากล้องมันจะตัดไม้ออก แต่ว่าเห็นเงาไม้นะครับ ก็มาถ่ายที่หน้าวัดนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปนิดหน่อยแค่นั้นเอง คราวนี้พอคุณได้ภาพอันนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณจะต้องแชร์วิดีโอตัวนี้ออกมาก่อน ให้เป็นวิดีโอแบบนี้ก็คือเป็นวิดีโอ 360 เพื่อที่ว่าคุณจะได้เอาไปตัดต่อในโปรแกรมอื่นได้นะครับ มุมขวาล่างก็คือปุ่มแชร์นั่นเองนะครับ วิธีแชร์ก็คือง่ายๆนะครับ อันนี้ resolution เท่าไหร่นะฮะ ถ้าคุณถ่ายมาเท่าไหร่ คุณอยากจะแชร์ resolution นั้นก็ได้ หรือว่าจะแชร์ resolution จริงก็ได้ อันนี้ปุ่มบนนะครับ ที่เขียนว่า export reframe video นะครับ reframe video นี่คือวิดีโออันเนี้ยที่เราเฟรมไว้แล้ว ซึ่งเราไม่ต้องการ เราต้องการ export เป็น 360 นะครับ เพราะว่าเราจะเอาไปตัดในโปรแกรมอื่นนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ตัดต่อ ชื่อไฟล์ไม่เป็นไร เราปล่อยเป็นอย่างนี้ไปก่อน ไฟล์ format จะเป็น mp4 นะครับ ส่วน bitrate นี่นะครับ มันก็ตั้งเอาไว้เป็นตัวเดียวกับที่เราเซตเอาไว้ตอนถ่ายนะครับ ถ้าเราต้องการให้ bitrate สูงขึ้น เราก็เปิดมากขึ้นได้นะครับ หรือว่า ปล่อยไว้เท่าเดิมได้ Resolution ก็จะเป็น Resolution ที่ตั้งไว้ อันนี้ผมตั้งไว้ 5K นะครับ มันก็จะเป็น Resolution ประมาณนี้นะครับ Encoding Format นะครับ ก็ปล่อยไว้เป็น H264 ซึ่งจะเป็น codec ที่สามารถจะ ตัดต่อใช้ในโปรแกรมอื่นๆ ได้เกือบทุกโปรแกรมแล้วนะฮะ ได้ทุกโปรแกรมแล้วกันใช้คำว่าได้ทุกโปรแกรม ซึ่งโอเค ถ้า Apple นะครับ จริงๆ Apple อาจจะชอบ ProRes 422 มากกว่า แต่ว่าเราทิ้งเอาไว้เป็น H264 ก็ได้นะฮะ เสร็จปุ๊บคุณก็แค่ start export พอ start export ออกไปปุ๊บ ไฟล์พวกนี้มันก็จะค่อยๆโดน export ออกไปนะครับ อันนี้ผม export ออกไปเรียบร้อยแล้วครับทีเดียวปุ้งมาอยู่ใน Final Cut แล้ว วิธีเอาไฟล์ลงอะไรพวกนี้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาบอกกันแล้วนะครับ อันนี้มันง่ายๆ คุณคงจะรู้อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้คุณก็จะได้นะครับวิดีโอที่เป็น 360 นะครับ ตัวเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่ถ่ายที่วัดไทยลอสแอนเจลิสเนี่ยอยู่แล้วผมทำไทม์ไลน์เอาไว้นะครับ คุณแค่ลากวิดีโอตัวนี้ลงมานะครับใน Final Cut แต่พอคุณลากลงมาใน Final Cut เกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตไหมนะฮะ เดี๋ยวปิดอันนี้ไปเลยจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ มันจะ reframe มาเฉพาะ angle เดียวเท่านั้นนะครับ นะฮะถ้าคุณเล่นดูมันจะ reframe มาเฉพาะแค่ angle เดียว นะครับ คราวนี้สิ่งที่คุณจะต้องทำอยู่ตรงนี้แหละนะครับ อยู่ตรงนี้เองนะครับ ก็คือถ้าคุณคลิกไว้ที่ footage นะครับ และคุณมาที่มุมขวาข้างบนนี้นะฮะ มุมขวาข้างบนนี้คุณจะเห็นว่า mapping ตัวนี้เขียนว่า normal เห็นไหมครับ คุณเปลี่ยนตัวนี้เป็น tiny planet กดปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ปุ้ง มันจะเป็นภาพวิดีโอ 360 แล้ว มันจะมี field of view 360 เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เอาแล้วยังไงต่อจะทำจัดการกับมันยังไงดีใช่ไหมครับ ถ้าเปิดมันก็เป็นอย่างเงี้ย เปิดมันก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราจะเอายังไง โอ้ชอบมันเท่มันเก๋อยากจะใช้แบบนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าโอเค วิธีที่เราจะตัดต่อนะครับ มีหลายแบบในการ reframe พวกนี้นะครับ เอาแบบนี้ก่อนละกันนะฮะถ้าคุณมาเลือกที่มุมซ้ายล่างตรงที่เป็น crop นี่เห็นไหมฮะ transform ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้มันมีปุ่มเพิ่มขึ้นมา ก็คือ orientation พอคุณกดปุ่มนี้เป็นวงกลมปุ๊บ พอคุณเอาเมาส์เข้ามาลากที่จอ ตัวนี้ปุ๊บ คุณสามารถที่จะ reframe ใหม่ได้เลย เห็นไหม ภาพ 360 องศาคุณจะเอาให้ angle ไปเห็นตรงไหนอะไรก่อนยังไงก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้มันยังเป็น Tiny Planet อยู่ใช่ไหมครับ ยังเป็น Tiny Planet อยู่ วิธีที่ทำให้มันหายจาก Tiny Planet ก็คือพอคุณคลิก ที่ตัว Footage แล้ว มาที่ตรงด้านนี้นะครับเห็นไหมครับ ทางด้านขวานี้นะครับ ตรง Scale กับ Transform ตัวนี้ ถ้าสมมุติว่า คุณปรับนะครับนี่ Field of View ตรงนี้ 360 เห็นไหมครับ ถ้าคุณดึงลงมาดึงลงมาดึงลงมานะครับ สมมติว่าดึงลงมาเป็น 100% ปึ้มพอเป็น 100% พิมพ์ 100 ไปเลยแล้วกัน ตอนนี้คุณจะได้ภาพที่เป็นเฟรมปกติ เสร็จปุ๊บคุณกลับมาที่จออีกครั้งหนึ่งคุณเอาเมาส์เนี่ยมาลากเลยนะครับ ว่าคุณอยากจะให้กล้องมันหันหน้าไปทางไหนอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากให้กล้องหันหน้าไปไหนคุณก็ลากเลย ตอนนี้ก็จะเป็นเฟรมปกติแล้วนะครับแค่นั้นเอง สังเกตว่าภาพนี้ผมถ่ายมาผมเซตเป็นล็อกเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นภาพมันจะสีซีดๆหน่อยต้องการเอามาตกแต่งทำสีนะครับนี่เดินมาเดินมานิ่งๆเลยนะเดินตรงๆเข้ามาเลยไม่มีอะไรเลย เดินนิ่งๆมาเลยนะครับลองดูภาพเห็นไหมฮะมันก็นิ่งระดับนึงเลยนะ นี่ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ คราวนี้ถ้าคุณต้องการจะ reframe ภาพใหม่ คุณก็ reframe มาก็ได้นะครับ จะตัดต่อเริ่มจากท้องฟ้าแล้วค่อย pan ลงมาที่วัดก็ทำได้ หรืออยากจะให้ภาพมันดูกว้างขึ้นนะฮะ เหมือนถ่ายจากโดรนเดินมาเลยอย่างนี้ก็ได้ คุณก็มาเปลี่ยน Field of View ตรงนี้นะครับ มันก็จะกว้างขึ้นนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง พอภาพกว้างขึ้นพอเดินเข้าหาปุ๊บเนี่ย มันก็จะได้มิติอีกแบบหนึ่งเหมือนโดรนบินเข้ามาเลยอะไรประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ถ่ายด้วย 360x นะครับ คุณสามารถที่จะปรับวิว 360 ของคุณตรงนี้ได้นะฮะ เป็นตามที่คุณคิดว่ามันโอเค แล้วคุณก็มาเปลี่ยนเฟรมเลือกตำแหน่งวิดีโอที่คุณชอบเอานะครับ ว่าคุณอยากจะให้ตำแหน่งวิดีโอของคุณอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเริ่มจากตรงไหน คุณจะเริ่มจากตรงนี้ก่อน แล้วพอเดินมาตรงนี้แล้วค่อยแพนกลับเข้ามาที่วัดก็ได้หมดนะครับถ้าเกิดอยากรู้รายละเอียด detail มากกว่านี้นะฮะคลิปมันจะยาวนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปหน้าแล้วกันว่าตัดต่อ360 องศา มันมีวิธีตัดต่อมีไอเดียในการตัดต่อยังไงบ้างให้มันเก๋ให้มันเท่อะไรแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้คุณเห็นอย่างแล้ว คือถ้าเปิดมาเป็น 360 มันจะปี Tiny Planet ตัวนี้นะครับ มันก็อาจจะแบบว่าเป็นอะไรให้มันเล่นได้มากขึ้น ซึ่งกล้องอื่นๆมันคุณไม่สามารถจะทำได้แน่นอนนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ ตอนนี้คุณก็คงจะรู้ละว่าโอเค เอาภาพเข้ามายังไง จัดเรียงภาพยังไงใน Final Cut Pro นะครับ ถ้าคุณที่ตัดต่อ Final Cut Pro อยู่แล้ว ผมคิดว่าไม่น่าจะยากเกินใน step ต่อไปที่คุณจะเล่นกับ Footage ตัว 360 องศาตัวนี้ครับ ก็สำหรับใครที่ชอบอะไรแบบนี้นะฮะ หรือว่าอยากจะรู้รายละเอียดอะไรมากกว่านี้นะฮะ ทักทายคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาแนะนำในสิ่งที่คุณสงสัยคุณที่อยากจะรู้นะครับถ้าอะไรที่ผมไม่รู้เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ดีไหมครับก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้เจอกันนะครับถ้าไม่กดกระดิ่งนี่ถึง Subscribe ไว้อาจจะไม่เจอกันก็ได้นะครับมาเลือกชม Playlist ที่ช่องนี้ได้นะมีหลายๆอย่างเลยมีเยอะแยะเลือกชมเฉพาะสิ่งที่คุณสนใจสิ่งที่คุณชอบได้แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.